ได้ ชุดหนึ่งก็มี ครับได้ครับได้ มอบหมายให้น้อง ได้อธิบายได้ การแข่งขันมันมี ambulance มี แพทย์พยาบาล
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน พร้อมกับด้วยกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติอย่างเครื่อง เอ อี ดี นะครับ ตามนโยบาย
ปรับจากสโมสรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทษอะไรก็ตามหรือ การ ใช้ก่อน ในช่วง ผมเชื่อว่าตอนที่เราสั่งไป สี่สิบ เครื่องเนี่ยจะ ก็จะเกิดการอบรมเนี่ยฮะ ทั้งหมดนะฮะทั้ง สามสิบแปด
ก็คงเป็นนโยบายที่สำคัญอีกก้าวหนึ่งของทางสมาคมฟุตบอลและก็ TPL แล้วเนี่ยมันหมายถึงชีวิตนะครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายอย่างที่ทุกท่านรับรู้อยู่แล้วนะครับว่าฟีฟ่าเนี่ยนะฮะได้กำหนดเครื่อง เอ อี ดี นะครับ ถ้าไม่มีเครื่อง เอ อี ดี นะครับ Match Commissioner จะไม่อนุญาตให้มีการแข่งขัน โอกาสในการที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วก็มีเคสตัวอย่างที่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ หลังจากที่ฟีฟ่าเนี่ยได้ ให้ เอ อี ดี ไปกับสโมสรฟุตบอลทั้ง สองร้อยเก้า ประเทศเนี่ยนะครับ
ครับถ้าอย่างนั้นขออนุญาตนะครับ ก่อนที่จะเป็นการสาธิตการใช้งานของเครื่อง
ค่ะว่าเราเนี่ยจะทำเป็นสอง scenario นะคะ อาจจะมีโค้ชมีแต่ว่าไม่มี paramedic ไม่มี medical นะคะมาช่วยนะคะ แต่มีสองมือท่าน ลึกลึกลงไปได้เลยค่ะมากกว่าห้าเซนติเมตรค่ะ หน้าอกคนจริงๆนะคะ จะไม่ง่ายแบบนี้นะคะ
ปัจจุบันนะครับ จะใช้
เครื่องทำงานปกติ
มือกดอย่างเดียวเรียกว่า hand only ซี พี อาร์ นะครับ ไม่มีการเป่าปากครับ
ตั้งสติไว้
เดี๋ยวนะคะ
ขอความช่วยเหลือ
แบบไว้ฮะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดบ่อย เพราะฉะนั้นก็อาจจะติดไม่ถูกนะครับ
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์ แนะนำให้ทำการช็อก
การปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปกระตุกตัวของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยจะทำให้ตัวของหัวใจเนี่ยปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อมา
ให้เริ่มซีพีอาร์
ซึ่งตอนนี้คนไข้คนนี้คลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นปกติแล้ว
ครับ เดี๋ยวอย่างนี้นะ เราจะไปช็อกคนที่หัวใจปกติ สมมติ นักฟุตบอลคนนี้เนี่ยหมดสติไปแต่ไม่มีปัญหาหัวใจหยุดเต้นเลย แต่ว่าเราไม่รู้ติดเข้าไปเครื่องก็จะบอกว่าไม่ให้เราทำอะไรกับคนคนนี้นะครับ
ก็หวังแต่หวังว่าคงไม่มีสโมสรไหนที่จะต้องใช้ เชิญพี่น้องสื่อมวลชนถ่ายรูปเก็บไว้ ครับขอบคุณมากครับ